ว่า ได้เห็นมารู้ทีหลังว่า ดีใจหลายว่าพ่อโจตอบเฟซแค่ตอบเฟซได้บ่แต่ว่าพ่อจะบอกก็คือ
ดูไปเรื่อย
สายน้ำมันมีที่ไปที่มาลูก สายน้ำมีที่ไปที่มา เจ้าของเริ่มต้นจากจุดไหน อันนี้ผมสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่า นี่คือ ก้อนดิน นี่คือเมล็ดพันธุ์เพาะบ่มจากศูนย์ สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ เป็นผู้สร้างได้เต็มปากเต็มคำ เพราะว่าผมเคยคิดอยู่ว่าบอกกับแม่น้ำเพื่อนตลอดว่า มันต้องมีสักวัน ที่เราต้องเจอศิลปินที่จะร่วมเรียง
โอ้ยตาหนึ่ง บอกว่าหมด พี่นี่
แม่เชื่อว่าแม่กับลูกนี่ แม่เพิ่นแท้ๆเพิ่นไม่ได้ตั้งความหวังถึงขนาดนี้ แต่ว่าเคยถามน้องว่า ลูกอยากมีบ้านหลังงามๆบ่ อยากมีรถคันงามๆบ่เดี๋ยวจะมาเอง เรื่องค่าเหนื่อยค่าตัว เอาไว้ที่หลังเลยเหมือนศิลปินทุก
สวัสดีจ้า สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แฟนคลับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะ แล้วก็แฟนคลับแม่บัวชัยเดอะบัว JO2 Official ค่ะ มื้อนี้เรามาพ้อกันในวันว่างเนาะแม่บัวก็มีโอกาส ได้เข้าไปเบิ่งคลิปเก่าๆของพ่อกานต์ชัยที่เพิ่น พาอีหล่าไปไหว้พ่อโจเนาะตอนอีหล่าเข้ามาใหม่ๆน่าจะเป็นเดือนแรก เดือนแรกที่เพิ่นเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยค่ะ น่าจะราวๆเดือนมกราคม เดือนมกราคมค่ะพี่น้อง ก่อนที่เพิ่นสิออกเพลง หอบฝันมาหลังฮ้านเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเอาพวงมาลัยไปไหว้พ่อโจแม่บัวก็เลยมาคิดพ้อ พอคำที่พ่อโจเว้ามาเห็นมาเบิ่ง มาคิดพ้อว่าอย่าลืมคนเราอย่าลืมว่าต้นน้ำมาแต่ไส นับแต่มื้อนั้นจากมื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้อีหล่าน้อย บ่เคยเฮ็ดนอกลู่นอกทางพี่น้อง ทุกอย่างอยู่ในลู่ในทางในศีล ในสิ่งที่นางเป็นนางมานางไปเนาะ มาจั่งใดอยู่จั่งใดเฮ็ดคือเก่าพี่น้อง ความดีคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมานี่เราเห็น เราเห็นตลอดเราเห็นตลอดว่า สิ่งที่นางทำเป็นยังไง แล้วก็สิ่งที่นางวางตัวดียังไง นางเป็นยังไงทุกวันนี้เนาะ แล้วก็ คนที่เฮ็ดบ่ดีเป็นจั่งใดคนที่เฮ็ดดีเป็นจั่งใดก็คือ พ่อกานต์ชัยเป็นพ่อที่รักมาตลอดตั้งแต่เข้าวง ตีคู่กับพ่อโจมาเลยค่ะพ่อกานต์ชัยสิดูแลอย่างหนึ่งพ่อโจก็สิดูแลอย่างหนึ่งอีหล่าก็สินับถือรักก็ต่อมาก็สิมีพ่อนนท์เนาะพ่อนนท์แม่บี แต่นางก็จะเป็นคนที่ คือฟ้าส่งมาอีหลีพี่น้อง แม่บัวก็สิเว้าอีกคือเก่าล่ะว่าเขาเจ้าแค่บ่ได้เบ่งกันออกมาซื่อๆกับแม่นุชกับพ่อโจก็ได้ แต่ว่าสายสัมพันธ์ของเขาเนาะสายสัมพันธ์เขาเจ้า คนเฮาสิได้มาพ้อกันเนี่ย มันเป็นแบบว่า สิ่งคนเราที่จะเจอกันน่ะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ คือจั่งแม่บัวกับผู้ใดที่ไปเจอกันน่ะ มันบ่แม่นเรื่องบังเอิญ ทุกอย่างมีบุญมีกรรมดึงมา ดึงมาหากัน อาจจะเคยเกื้อหนุนกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันน่ะ คือจั่งพ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งนี่ ตั้งแต่มื้อแรกแล้วที่แม่บัวเห็นเพิ่นแบบเอ็นดูกัน ขึ้นเวทีครั้งแรก อีหล่ามาออดิชั่นครั้งแรก คือพ่อโจนี่แบบ ถ้าผู้ใดไปเห็นท่าเต้นพ่อโจก็จะเข้าใจเนาะ แบบว่ามักคัก พ่อโจ ถ้าแม่บัวจำบ่ผิด พ่อนนท์เป็นผู้ถือกล้องเนาะ พ่อนนท์เป็นผู้ถ่ายให้เที่ยวนั้นเนาะ เพลงไอ้แสงตะเว็นจ้าเพิ่นนั่นล่ะ ฮักลาที่ผาแต้ม เพิ่นร้องเพลงแรก จากวันนั้นถึงวันนี้เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง แต่ว่าสิ่งที่ไม่เปลี่ยนเลยก็คือตัวนางเนาะ ตัวลูกสาวนี่บ่เคยเปลี่ยน เป็นจั่งใดก็เป็นจั่งซั้นพี่น้อง กตัญญูรู้คุณ พ่อๆ แม่ๆ ก็เริ่มฮักหลายขึ้นไปเรื่อยๆ พี่น้อง ซอยสนับสนุนค้ำจุนกันไปเรื่อยๆ เราก็ดูเบิ่งไปยิ้มไปพี่น้อง เบิ่งไปยิ้มไป ดูนางยิ้มไป เบิ่งไปยิ้มไป เอาล่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อพักเนาะ เพิ่นเดินทางมื้อพัก มื้ออื่น เอ้ย บ่แม่น มื้อนี้บ่ได้พัก พักแต่วานนี้ มื้ออื่น มื้อนี้สิเป็นอยู่ร้อยเอ็ดเนาะค่ะเนาะ วันที่ 25 เป็นจั่งใดก็ไปติดไปเบิ่งไปแยงกันได้เด้อค่ะเด้อ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆ ให้แม่บัวด้วยนะคะ ชัยเดอะบัว JO2 Official ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุกคนน่ะ ที่อยู่ข้างหลังน่ะ แต่ว่าติดมา